เอาละค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับมิโกะสาวดาวยั่วนะคะ ในช่วงเรียนวอคูณสองนะคะ ช่วงนี้เนาะก็วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ หลังจากที่แบบว่าเนาะเราก็ลงมาได้สามสัปดาห์แล้วนะคะ ก็เนาะมาดูกันนะคะ วันนี้ เตรียมกดให้ครบก่อน เพราะว่าคาร์ดนี้ กดไม่เยอะอยู่ไม่ได้ เธอคือแบบว่า ก็อย่างว่าเนาะคลาสเซียนหนึ่งเป็นคลาส all star นะคะ ก็เมาส์จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ ใช้เอ่อ Windows เอ่อ X Xbox Game Bar อัดนะคะ ใครมีวิธีแก้ก็บอกด้วยนะคะ ว่าทำไมเมาส์มันถึงไม่ตรงนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้Bandicam นะคะ โอเคจะเริ่มแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไป คือเหรียญวอลคูณสองคือคนเข้าเยอะมากว้ายกดผิด คือแบบว่า เป็นร้อยอะฝั่งละร้อยอะยิ่งกว่าวอลเออพอๆกับวอลรวมมักเซิร์ฟอือเอาแล้วอ้ายมาสองตัวเลยอะวันนี้ โอ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ย สู้ตายค่ะ อ๋อ คือตายแบบไม่รู้ตัวก็คือโดนธนูยิงมันแน่นอนนะคะ ตั้งบอทก่อน น่าจะปั๊มเลือดเองไม่ค่อยทัน ก็ต้องให้บอทช่วยสักนิดนึง บัตตี้ ปิ้ว โอ้โห คนเยอะจริงๆ ตายซะเถอะ ปิ้ว ไปจ้า เอ้า ตายแบบงงๆ ไม่ต้องสงสัยว่าใครยิง ธนูแน่นอน เป็นคลาสที่แบบว่าธนูแบบ damage สูงมาก น่าจะสูงทุกคลาสไหมคะ ก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เห็นธนูเป็นแม่ทัพแทบทุกคลาสแล้วนะคะของธรรมะ อ๋อ เสียว อ๋อ ตายเถอะ ไปจ้า สกัดพวกเงากันฟิวโอ้ คนเยอะเวอร์ ขอสักหนึ่งกองนะคะ โอ้ยกดผิดอ๋อตายไหมเนี่ย ไม่เลือดจ้าหุยแต้มฝ่ายสูสีมากนะครับตอนนี้ เล่นไม่กี่นาทีแต้มพุ่งไปหมื่นกว่าๆกันแล้วนะคะ ถ้าคิดเอานะคะว่าคนเยอะขนาดไหนนะคะ ของเซียนหนึ่งนะคะเซิร์ฟพันบัน ก็อย่างที่ได้รู้กันเนาะว่าเป็นเอ่อแบบว่าคลาส all star คลาสหนึ่งเลยนะคะ อืม โดนล็อกละ นี่แน่ วันนี้ปรับหมัดประกบสองเลยนะคะ จริงๆอยากบอกเอ่อว่าเรามาถึงจุดแล้วอะถึงหมัดล็อกยังไงนะคะ damage ของเราก็ลงไปอยู่ดี อือ อือ ยังไง ยังไงยอดคิวก็ได้นะคะ อ๋อหอ
เออสู้อยู่สอนช่วยยิงหน่อย
อืม เอาเซ่ จะไปไหนจ๊ะ โหพินแจกบัฟแบบ บหวาดบไหวแล้วบหวาดบไหวแล้ว เออถึกมากนะวันนี้ เออ กายก็ถึกนะคะวันนี้ เออไม่เหลือ คิวต่อไปเสียโอน พินแจกบัฟแบบเลิศมาก คือแบบ เราก็เคยเล่นพินมาก่อนนะคะก็รู้นะคะว่าแบบบัฟพินมันร้ายแรง บางอ่าพอๆกับพินนินจาแล้วแต่คนด้วยบางคนแบบว่า สายซับดีๆก็ต้องแบบว่าอาปานเยอะใช่ไหมล่ะ ปานพ่วงข้างทำให้เราตีเบาแล้วก็ปานบทเพลงเทพวายุทำให้เราโดนลดเกราะเยอะมาก เอาพินก่อนเถอะ อือ อ้าวพี่เมีย โอเค อยู่กันเยอะรอดอยู่ ถ้าอยู่ไม่เยอะก็ไม่รอดนะคะ โอ้โอ้น่าสงสารโดนหมัดล็อกสองตัว โอเค เลิศไหมล่ะ มาแม่เสียโอเนี่ย ปิ้ว อื้อ <laughs> จบ ปานดาวสังหารมาก็คือแบบว่าแรงนะคะว้ายทุกคนตายหมด ฉันจะรอดไหมเนี่ย อ้าย เสียว อ่าอ่านแชทนะคะอ่านแชทนะคะก็คิดดูนะคะ คลาสนี้แบบว่าจิตอ่อนไม่ได้นะคะ เนาะคนมันปากดี นะคะ เออ โหไก่กับ คือยิงแต่ไก่จริงเหรอเอาดูกันแล้วกัน โอ้ยโดนปานพินสตัน ปานพินมันลายนะคะ buff พิน debuff ของพิน พินเป็นตัวปวดบอลได้แบบ น่ารำคาญสู้นินจาได้เลยอะตอนเนี้ย โอเคบ๊ายบาย สู้สิวะอีหญิง ยิงไม่ได้ว่ะ สู้ๆค่ะ อ่าก็ เนาะใครที่อยากเล่นนะคะสงครามสายก็ มาเซียนหนึ่งได้นะคะนี่ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นวอร์ไม่จืดนะคะ แต่มันก็แซบเกินไปด้วย <laughs> ที่แซบไม่ใช่อะไรค่ะปากคนด่ากันนะคะ เออเนาะ มาจ้า คือถึงจุดแล้วที่แก้ พิษน่ะต้องแก้ของพินนะคะ เพราะปานเจาะเกาะพินมันร้าย ถ้าเจองูกับพินให้ตีพินก่อนนะคะ เออถ้าเข้าป่า แล้วเจองูเห่ากับพินนะคะในวอลให้ตีพินก่อนนะคะ <laughs> เปรียบเทียบอ่ะ โอ้ จริงๆอยู่จุดที่แบบว่าตีไก่ได้แล้วไม่ ล็อกไปก็ไม่ได้เกิดผลนะคะจริง โอ้ไม่ตายว่ะอ๋อพินแกงฉันละ ใครยิงฉันมาวะ อ่าดูเอานะคะ โหธนูโคตรได้เปรียบนะคะคลาสนี้ ที่สุดแล้ว อือ เรื่องตีไก่ขอให้บอก อืออย่าว่าตีแต่ไก่เถอะ แต่เจอธนูลุมหลายหลายๆคนก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ น่าจะเป็นทุกคนเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เห็นใส่หลบหลีกกันก็เยอะนะคะ อุ๊ยว่าง นี่แน่ damage ลงยังเออลงไปแล้วโอเคเลย ฮึม อ๋อ ธนูยิงฉันได้อีกแล้ว แต้มพันไหมอ่ะธรรมะนำไปสามพัน ไม่น่าจะแต่ก็ไม่แน่ นะคะก็ มาลุ้นกันนะคะ ธรรมะแบบว่าต้องยอมรับนะคะว่า ค่อนข้างแข็งมากเลยนะคะคลาสนี้ จริงๆก็แข็งทุกคลาส เนาะ แต่ก็สู้ตายนะคะ แต่เซียนหนึ่งก็แบบว่า ผัดกันแพ้กันผัดกันชนะก็บ่อยนะคะ เพราะเป็นคลาสที่ค่อนข้างสูสีนะคะถ้าคนมาสองฝั่งครบแล้วแบบจัดยามาเต็มกันทั้งสองฝั่ง เฮ้ยคนนี้แย่งกันตีไก่เยอะว่ะ โอ เค หนีไปไหนเนี่ย ฉันต้องตามไหมไหมอ่ะ อ๋อนินจาหลบดีมาก เราสังหารนำ อือ เออ เลือกตีไก่ขอให้บอก มาละ มาละ อืม เอาไก่ก่อน เอาไก่ก่อน อุ้ยพินเกิด อย่างที่บอกนะคะ เราต้องตีพินก่อน เอาไปไหนแล้วบัดนี้ คือ คือไม่มีใครตาย หมายถึงฉันก็ยิงนางไม่ตาย นางก็ตีฉันไม่ตาย เอาไก่ก่อน มาสิ ดาวสังหาร ปิ้ว ปิ้ว หอยเป็นหลบดีว่ะนินจาเนี้ย ปิ้ว ปิ้ว วิ่งไปไหนจ๊ะ ปิ้ว Market Share เยอะมากนะคะ ส่วนแบ่งทางการตลาด อ๋อว้ายกินนาทีมา จะรอดไหม ไม่ได้ คือแบบว่าต้องไปพัฒนาชุดให้เสร็จนะคะ ของก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะคะตอนนี้
ข้างนอกมีเยอะกว่านะ เกือบข้างนอก
เจอกันเลย โอ้ แต้มจะทันไหมอ่ะโหแต่แต้ม แต้มสูงมากเลยนะคะ แบบคะแนนพุ่งไปแบบ สูงมากๆ เพราะคนเยอะ บึ้ม เอาสิ ฉันจะอยู่รอด ไม่ทันขาดคำ อ๋อ บ่ไหวเด่น ธนูแหมธนู ธนูยิงแรง สู้สิวะอีหญิง หญิงเองก็ลำบาก หญิงเองก็ลำบากตีไก่ ใครก็ได้ช่วยด้วย เพราะเจอดาวยั่วต้องรีบสกัด โอเค damage ลงแล้ว ปิ้ว ปิ้ว อุ้ยนางไม่ตาย โดนล็อกเหรอ นินจารถเกาะฉันอยู่ยากอยู่นะ ปิ้ว โอเค เรียบร้อย damage ลงแล้ว โอ้ย ตายเพราะกินแป้งดีไปแล้ว แต้มตามทันไหมวะ ก็ไม่แน่อะค่ะ ก็ลองดู โอ๊ย อือ รอดไหมคะกระเทยกระเทยรอดไหมคะ อือ โอ๊ย ลุมได้เสี่ยวมาก เลิศเลิศ เลิศเลิศนะคะที่หนึ่ง ตอนนี้ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว อุ๊ย เอ้า <laughs> อหย่างวะ โอเคกำลังจะได้กองเมื่อกี้ อีดอก ได้แต่อหย่างวะนะคะบางทีเราตายเพราะทำนี้ ติดพิษยากอยู่เพราะมิโกะมีการแบบมีมีปานกันพิษนะคะ แต่ติดของพิษเนี่ย โดนบ่อย เลิศ จบแล้ว เลิศเลิศชดชดร้อยสิบสองคิวได้อยู่ค่ะนะคะวันนี้ก็ ไว้มาเจอกันในคลิปคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะรีบลงให้เลยนะคะจะได้ดูทุกคลิปเลยนะคะ บาย